สวัสดีค่ะหมอโอรีวิวนิทานนะคะ แต่ว่า EP นี้หมอไม่ได้มารีวิว นิทานนะจะมาเล่าเรื่องวันเด็กนิดนึง เพิ่งผ่านวันเด็กมาเนาะพ่อแม่พาเด็กๆไปเที่ยวที่ไหนกันเอ่ยเด็กๆได้ไปเที่ยวที่ไหนเล่าให้หมอโอฟังด้วยนะคะ ก็ หมอโอนะก็ถามลูกก่อนนะว่าอยากไปที่ไหนปีที่แล้วนี่ไปที่ บึงฉวากนะเขาบอกว่าเด็กเข้าฟรีนะแต่ว่าเด็กเยอะมากแล้วก็ แบบมันก็เป็นบรรยากาศที่แบบเราไป วันธรรมดาก็ได้ <laughs> ไม่ได้มีอะไรพิเศษขนาดนั้นเนาะ ปีนี้ก็ถามลูกใหม่อยากไปที่ไหนก็พอดีว่าเมื่อปีที่แล้วเคยพาเขาไปอุทยานวิทยาศาสตร์อพวช.ที่คลองหลวงแล้วเขาก็รู้สึกชอบก็เลยถามเขาไปไหมปีวันเด็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าคนจะเยอะนะลูกก็อยากไปก็เลยโอเคได้ถ้าอย่างนั้นเราก็จะต้องเตรียมตัวเนาะพอหมอโอรู้แล้วว่า ต้องเข้าไปผจญกับคนเยอะคือได้อ่านก็เราก็หาข้อมูลจาก Google ก่อนเนาะว่าโอ้เนี่ยวันเด็กเขามีงานจัดงานด้วยนะถนนสายวิทยาศาสตร์แปลว่าเนี่ยคนจะต้องเยอะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมตัวเราจะต้องออกจากบ้านแต่เช้าเพราะบ้านเราเนี่ยอยู่ไกลนะอยู่ต่างจังหวัด ก็ขับรถเข้าไปเราต้องไปให้ถึงงานก่อนล่วงหน้าก็วางก็คิดในใจไว้แบบนี้เนาะก็คุยกับพ่อเด็กแล้วก็ วางแผน ว่าจะต้องออกจากบ้านกี่โมงนะก็ แล้วก็ถึงเวลาลูกเรามันยังไม่ตื่นอยู่แล้วล่ะเราก็ต้องนะอุ้มไป ขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าโอเคหนูสามารถไปนอนต่อในรถได้แล้วก็พอก็ขับรถปื๊ดไปพอไปถึงที่นั่นก็ตามเวลาที่เรากะเอาไว้เนาะ ก็หมอโอเตรียมอาหารมาด้วยนะเนื่องจากว่าเช้ามาเนี่ยทุกคนก็ต้องทานข้าวเนาะมีพลังงานยามเช้า ก็หิ้วตะกร้าเอาจานชามอะไรไปก็ไปนั่งกินตอนนั่งกินก็ลมหนาวก็โกรกเนาะแต่ยังดีที่เอาเสื้อหนาวกันมาทุกคนอะไรเงี้ยก็แบบคือบ้านอื่นเนี่ยเขาก็เอามากันนะก็เห็นน่ะ แต่ว่าเขามีรถกระบะไงเขานั่งกินหลังรถกระบะแต่หมอโออ่ะไม่มีรถกระบะนะก็เอาไปนั่งกินใต้ต้นไม้ก็สนุกดีนะลูกก็บอกว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเขาก็ชอบแบบนี้นะแล้วก็ พอรับประทานเสร็จกับแปรงฟันกันก็คือเตรียมไปทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ เสร็จละก็เดินเข้าไปในงานปรากฏก็ไปเดินตามซุ้มก่อนเนาะก็ได้รับแจกของอะคือเขาจะมีของเพื่อให้เด็กได้มาสนุกอ่ะนั้นได้มาร่วมงานพ่อแม่ก็ช่วยทำไม่ว่าจะเป็น โพสต์ใน Facebook กดติดตามกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีให้ของต้องติด แฮชแท็ก nsmthailand นะคะแล้วก็โพสต์เป็นสาธารณะแล้วก็ได้สิทธิ์จับฉลากอะไรอย่างเงี้ยลูกหมอโอจับได้ของรางวัลเขาก็ดีใจนะแล้วก็ เข้าตามซุ้มก็มีกิจกรรมที่เขารอเล่นรอจะไปยิงปืนปรากฏว่า ปืนมันร้อนใช้ไม่ได้จะไปแล้วเขาก็ได้ไปเตะบอลนะเตะฟุตบอลเขาก็บอกว่ามันง่ายมากเลยนะแม่นี่เขามาเล่าให้ฟังว่ามันระยะทางมันใกล้มากเลยยังไงอ่ะเขาก็จะต้องเตะเข้าอยู่แล้วมันไม่มีเด็กคนไหนเตะไม่เข้านะหมอโอก็บอกเขาว่าก็เพราะว่าเขาอยากที่จะแจกของให้ไงนะ ลูกหมอโอเขาซาบซึ้งกับคำว่าผู้ใหญ่ใจดีมากเลยนะที่แบบผู้ใหญ่เอาของมาแจกผู้ใหญ่ใจดีเขารู้สึกมีความสุขมากอะไรอย่างเงี้ยนะหมอโอว่าเนี่ยถ้าใครอยากจะทำให้เด็กประทับใจนะก็งานวันเด็กนี่แหละดีที่สุดเลยนะออกจากซุ้มยิงปืนมาเขาก็มาเล่นกิจกรรมอะไรนะกำหมุนไม้ไผ่ก็เป็นการประดิษฐ์เนาะทำให้ไม้ไผ่อะมันหมุนหมุนเขาก็ชอบแล้วก็อีกอันที่เขาชอบมากก็คือไอ้นกตกรังหมอโอฟังดูก็ มันจะสนุกได้ยังไงเนี่ยเอาไม้ไผ่เนาะมาประดับเป็นรังนกแล้วก็นกมันก็จะไหลลงมาตามไอ้แกนไม้ไผ่อะตึ๊ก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 ไหลลงมาอย่างเงี้ยนะพ่อแม่ก็ช่วยกันใช้ปืนกาวก็คือพ่อแม่ได้ทำกิจกรรมด้วยแต่ว่ากลายเป็นว่า ลูกหมอโอชอบมากเลยแบบทำได้ระบายสีไอ้ตัวไม้ไผ่นะอะไรเงี้ยระบายไปกระทั่งแกนมันอะไรเงี้ยซึ่งแบบ ก็ดูดีเขาก็เสียเวลากับไอ้ตรงซุ้มนี้เยอะเหมือนกันนะหมอโอก็คิดว่าโอเคอยู่แถวๆเนี้ยน่าจะเพียงพอปรากฏลูกบอกว่าขอเข้าตึกด้วยนะแล้วก็ไม่ใช่คือเวลาเราซื้อบัตรใช่ไหมไอ้บัตรเข้าชมอุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยตรงตึกเนี้ยมันจะเข้าได้3ตึกนะ100 บาทต่อผู้ใหญ่1คนนะวันเด็กเนี่ยเด็กเข้าฟรีก็เสียเงิน เข้าตึกแรกก็ ที่มันเป็นตึกลูกบาศก์แล้วลูกหมอโอก็ถ่ายรูปนะถ่ายรูปกับตึกลูกบาศก์แล้วก็มีการทำท่ายกตึกด้วยนะซึ่งหมอโอไม่ได้สอนนะแต่เด็กแบบมันเด็กสมัยนี้นี่มันคิดกันเนาะตลกดีอะน่าจะดูมาจากคลิปอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ เข้าไปตามตึกเนาะก็แบบโอ้โหแต่ละชั้นนะเราเคยมาแล้วซึ่งแบบผู้ใหญ่เราก็จะเฉยๆแต่เด็กเขาก็จะสนุกมากเลยแล้วเขาก็จะเล่นประมาณว่าอันไหนที่ยังไม่เคยเล่นเขาก็จะเล่นอันไหนที่เล่นแล้วแล้วชอบเขาก็จะเล่นอีกนะเจอหุ่นยนต์เจออะไรก็จะเข้าไปดูไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้ถือว่าถ่ายรูปน้อยตอนไปครั้งแรกเขาจะตื่นเต้นมากให้ถ่ายรูปใหญ่เลยนะแล้วก็ พอตึกแรกก็พอเสร็จนะโอ้โหเที่ยงก็หิวข้าวก็ปรากฏโอ้โหลงมาข้างล่างโรงอาหารคนแน่นมากเลย ก็แต่ก็ หมอโอก็อ้าวเขาก็มีซุ้มขายของข้างนอกอ้าวก็เดินมาซื้อของที่ซุ้มเนาะก็ได้ของกินประมาณนึงปรากฏว่า ลำบากอีกแล้วเพราะว่า เตรียมเงินไม่มีแบงค์ย่อยก็ต้องสแกนจ่ายหมอโอไม่ชอบการสแกนจ่ายนะกลัวพวกมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จำเป็นต้องทำเพราะมันไม่มีแบงค์ย่อยจริงๆนะแล้วก็ มาซื้อข้าวก็ถามลูกอยากกินอะไรลูกก็อยากกินข้าวไข่เจียวก็โอเคมาถึงไอ้ซุ้มข้าวไข่เจียว ข้าวหมดจ้ะเหลือแต่ไข่เจียวก็ยังดีที่หมอโอเอาข้าวมาเนาะเมื่อเช้านี้กินข้าวแล้วยังเหลือข้าวสวยอยู่ก็เลยบอกโอเคงั้นเอาแต่ไข่เจียวเอามากินนะพ่อแม่ก็ออกมาซื้ออะไรมากินข้างนอกแล้วก็ได้มาปูเสื่อนะเสื่อก็ไม่ได้เอาไปนะใช้เป็นผ้าพลาสติกนั่งนะเพราะว่าหมดแรงลูกในตอนอยู่ในอาคารนี่คึกคักมากพอเดินออกมาบอกเดินไม่ไหวบอกไม่ไหวแล้วแม่เมื่อยขามาก ก็เลยนั่งกินอยู่ข้างๆรถเลยนะทุกคนก็แปลกใจว่าเอ้ยเรามานั่งอะไรตรงนี้แต่ไม่ไหวจริงๆนะ ก็คือแบบมันนั่งได้มันอยู่ใต้ต้นไม้อะนะพอกินเสร็จ หมอโอก็คิดว่าโอเคครึ่งวันแล้วนะจะยังไงต่อลูกก็บอกว่าอีก2อาคาร <laughs> ตลกมาก แล้วทีนี้เอาพ่อเด็กก็ไม่ไหวเอาพ่อเด็กก็นอนเฝ้ารถไป ก็เป็นหน้าที่หมอโอนะต้องพาไปแต่ว่าเขาก็ ลูกหมอโอก็โตพอสมควรแล้วเนาะเขาก็รับผิดชอบดูแลตัวเองได้พอประมาณเนาะเราก็สามารถที่จะสั่งเขาได้ว่ารอแม่อยู่ตรงนี้นะคะจะดูอันนี้น่าจะอ่านอันนี้อันนี้จะให้อ่านไหมอะไรอย่างเงี้ย อะไรเราก็สามารถที่ จะสั่งได้คุยกันได้เนาะแล้วก็ไอ้ตึกสุดท้ายที่เป็นตึกที่เขาชอบที่สุดอะเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสาร เขาก็วนดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปต่อเลโก้สีขาวมันอยู่ในกระบะที่ใหญ่มากเลยหมอโอก็บอกว่าที่บ้านเราก็มีเลโก้นะแต่ลูกบอกว่าแต่มันไม่ใหญ่เท่านี้นะแม่แล้วที่บ้านเรามันมีบางตัวที่ที่นี่เขา ที่บ้านเราอ่ะมันไม่มีบางตัวที่ที่นี่มีนะหมอโอก็ต้องรออยู่ตรงนั้นนะครึ่งชั่วโมงกว่าลูกจะต่อเสร็จแต่ก็ได้เห็นเด็กคนอื่นนะ เด็กที่โตกว่าลูกเราเขาก็มาต่อเขามากันหลายคนเนาะแล้วก็ต่อรวมกันโดยไม่ได้นัดหมายเนาะสามารถที่ทำที่มันเป็นสะพานต่อแล้วก็สูงขึ้นมาคือแบบการเล่นเลโก้มันไม่มีขีดจำกัดไงไม่มีถูกไม่มีผิดคุณสามารถต่อขึ้นไปเรื่อยๆถ้าคุณต่อไม่ถูกมันก็ล้มลงมาอะไรอย่างเงี้ยหมอโอก็ชื่นชมเขามากเลยยังถ่ายรูปเลยบอกว่าเดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้อะไรอย่างเงี้ย ก็เด็กๆเขาก็ดีใจที่เขาได้ต่ออะไรแบบนี้เนาะค่ะกว่าจะเสร็จออกมา ก็เกือบจะเลิกงานอะนะเกือบจะเลิกงานเดินออกมาจากอาคารที่3ลูกหมอโอยังไม่ยอมจบนะ บอกว่าพอใจหรือยังเขาก็ยังคิดอยู่หมอโอก็เลยบอกว่าอ้าวยังมีซุ้มกิจกรรมเหลืออยู่เดินมาดูกับแม่ไหมล่ะเพราะว่าแม่ก็อยากจะดูให้ทั่วงานเลยจะได้เอามารีวิวเนาะก็ปรากฏเองงานการแสดงบนเวทีเขายังมีกันอยู่แล้วก็ยังแจกของกันอยู่นะลูกหมอโอเดินมาเนี่ยเขาก็ยังแจกขนมแจกวิตามินแล้วก็ยังได้กินนมแล้วก็ได้มาทำซุ้มกิจกรรมเขียนชื่อภาษาอังกฤษอ่ะแล้วก็แปลงเป็นรหัสดิจิตอลนะซึ่งลูกหมอโอเนี่ยก็ไม่รู้ว่าชื่อภาษาอังกฤษของเขาเนี่ยเขียนยังไงนะด้วยความที่เด็กต่างจังหวัดเนาะแล้วก็เขาแม่หมอโอก็ต้องบอกให้ยังดีที่มันเป็นตอนจะเริ่มงานละคนเขาก็ไม่เยอะไงแล้วก็พอทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะได้เป็นสติกเกอร์แทททูกันน้ำติดไว้ที่แขนก็เขาก็ดีใจมากเลยนะ แล้วก็หลังจากนั้นถึงได้กลับกันนะแล้วหลังจากพอขึ้นรถลูกหมอโอก็หลับ จนเกือบจะถึงบ้านเลย ก็เป็นวันเด็กที่บอกเลยว่าลูกก็คงมีความสุขสุดๆเลยนะ แล้วก็หมอโอคือพ่อแม่เหนื่อยมาก แต่ก็แบบมันก็สนุกดีเพราะเราก็เตรียมตัวมาประมาณหนึ่งนะ ก็คือวันเด็กมีครั้งเดียวนะใน1ปีมีครั้งเดียวถึงเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราพาไปวันอื่นก็ได้เราสนุกแบบวันเด็กอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกมันไม่เหมือนอะคือวันเด็กมันต้องแบบอย่างนี้เลยอะต้องพาเขาไปเห็นเด็กเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ คือเพื่อนหมอโอก็ประมาณว่าก็อยู่เวรทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เข้าใจนะแต่ว่า ถ้าเลือกได้นะเราก็จะเลือกพาลูกไปนะก็อันนี้ก็เป็นตัวเลือกนะ ก็เป็นทางเลือกนะมารีวิวให้ฟังนะคะ ก็เป็นอะไรที่สนุกดีหวังว่าเด็กๆของหมอโอจะมีความสุขกันทุกคนแล้วก็พ่อแม่ของเด็กๆก็จะได้พาลูกไปสนุกกันด้วยนะคะค่ะคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ